สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายร้อยนะคะพี่น้องค่ะยายร้อยจะพามาดูบ้านภาวนาตอนบ่ายนะคะเพื่อนๆวันนี้เรามาทำสวนหย่อมจ้ะนี่ บ้านภาวนาเวลาบ่ายนะคะ ท้องฟ้าสวยงาม เดี๋ยวจะพาไปดูสวนหย่อมกันจ้ะทุกคน ตอนนี้ทำสวนหย่อมนะคะ อันนี้ต้นอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จักชื่อ ต้นหยังไหนไกล ต้นหยัง ต้นหยังไก่เหลืองๆต้นอะไรงามแต่นี่ ไม่รู้จักชื่อ อันนี้ก็สวย อันนั้นต้นเข็มต้นเข็ม นี่ทุกคนดูซิสวยแล้วนะนี่ สวยแล้วค่ะสวยแล้วค่ะปลูกติดกันไปไหม
อืม
ติดกันไปไปป่ะ
มันเหลือไง
มันเหลือเหรอ
มันเหลืออีกถุงหนึ่งไง
ฮะ แล้วตรงอื่นเราไม่ไปปลูกกันเหรอ
นี่
อ๋อปลูกตรงนี้ตรงเดียว นี่ทุกคนสวยมากๆเลยทำเป็นวงกลมนะคะ แล้วข้างนี้จะเป็นต้น อันนี้น่าจะเป็นต้นรางรางเงิน
ฮะ
น่าจะเป็นรางเงินเนี่ย
เดี๋ยวมันแผ่
รางเงินรางทองหรือเปล่า น่าจะประมาณนั้น
เตยด่าง
ฮะ
เตยด่าง
เหรอนี่เตยด่างแล้วหลวงพ่อ หนูนึกว่าต้นรางเงินรางทอง
ว่าไง
สวยไหมสวยไหม
จะแบ่งออกทำยังไงดี
สวยนะคะ อันนี้ต้นอะไรคะต้นเฟิร์นเหรอคะ
สนแผง
อ๋อเหมือนที่เมืองนอกเลยนี่นะ ที่เขาไปเก็บเห็ดกันน่ะ นี่ทุกคนสวยไหม บริเวณหน้าบ้านภาวนานะคะ ตกแต่งด้วยดอกไม้สวยงามนะคะไม้ไม้ประดับไม้ประดับไม่ใช่ดอกไม้ไม้ประดับ ดำเนินงานโดย พี่ทิศเบี่ยง กับทิศไก่ วิน้ำกัด น้ำ นี่ นี่บอนไซ บอนไซ บอนไซ
เดี๋ยวมองดูระหว่าง
อันนี้ต้นหมาก
ตามแนว
โอ้
ระหว่างตามแนว
สวยสวยสวย บอนไซสวยงาม
รู้ไปถ่ายตอนนั้นมันจะดู
หืม
ถ่ายได้คนเลย
ถ่ายอยู่ กำลังทำนะคะ ตกแต่งสวยงามเลยจ้า จะได้เจริญหูเจริญตานักภาวนานะคะ นี่ คุณตาเก่งมาก เพราะที่สวนคุณตาคุณตาก็ปลูก ปลูกอะไรต่อไม่รู้อะไรเต็มไปหมดสวนคุณตา สวนคุณตาเนี่ย คุณตามีโคกหนองนานะคะ โคกหนองนาคุณตายิ่งสวยกว่านี้อีกนะคะทุกคน เนี่ยบริเวณ บ้านภาวนาข้างสวนยางนะคะ ลมเย็นๆสบายสบายฮะ
เดี๋ยวมันแตกนะเนี่ย มันจะแตกพุ่มหมดเลย
เหรอ
หนามากทีนี้
อ๋อเหรอ
มันขยาย
แล้วเราเรามาจกเอาไปปลูกที่อื่นได้ไหม
อ่าไปขยายได้อีก
ปลูกไปไหนได้อีกไปข้างหน้าไม่ได้เหรอ
ออกเป็นพุ่มเป็นกอเลยเนาะ
อืม
คุณเจ้าก็ขุดออกไปขยายที่อื่น
สวยสวย สวยมาก
แป๊บเดียวแค่สามสี่เดือนเนี่ย
อืม
ขึ้นแล้ว
สวยนะคะทุกคน ญาติธรรมมากันปลูกนะคะ อ่าไปก่อนนะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องด้วยนะคะ
ต้องหมั่นรดน้ำนะ
สวัสดีค่ะ